ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เก็บกินเลนกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็จะไปจบที่ไหนยังไงเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆไปนะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมตอนนี้ K เข้ามาก่อนกับ J แล้วนะฮะฮึบโอ้โหไม่มีต่อเลยฮะแอบเสียดายนิดๆนะครับผมยาวไปยาวไปโอเค K มาต่อฮึบเอ้ยโอ้โหไม่มีต่ออีกแล้วแม่งเอ้ยอย่างเซ็งนะยาวไปเรื่อยยาวไปเรื่อยยาวไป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 โอ้โห แม่จ๋าโกโกวาอยู่ไหนอะไรวันนี้แม่เอ๋ยยาวไปยาวไปยาวไปเฮ้ย K กับ J มาก่อนแล้วมีต่อไหมฮึบโอ้โหไม่มีต่อมันฟันฉับเดียวหยุดตลอดเลยเว้ยเฮ้ยโอเคสิบมาก่อนฮึบ ต่อด้วย K สวยๆไปแล้ว Y เข้านะครับผมได้ Q แน่ๆเออ Q กับ A มาก่อนเพิ่มสิบบาทนะดอกนี้โอ้โหยาวไปต่อยาวไปต่อยาวไปต่อเรื่อยๆนะฮะโอเคได้ K ไปแล้วมีต่อไหม combo ที่สองฮึบโอเคได้สิบไปมีต่อไหมได้ Q มาครับผมแล้ว Y เข้าฮึบโอ้โหเป็นไง A กับเหรียญไปนะฮะดอกนี้หกสิบสามบาทแล้วถุงถุงทองนะได้ไปสิบบาทแล้วสิบมาต่อนะโอ้โหไหลๆไปแล้วลุ้น scatter scatter จะเข้าหรือเปล่าฮึบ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  scatter มาอย่างสวยงามนะครับผมแม่เอ๋ยมาอย่างไวไปอย่างว่องนะฮะโอ้โห เอ้ยดอกนี้มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่เท่าไหร่คูณเท่าไหร่เออเพิ่ม โอเคสิบคูณสองนะครับผมไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะฮะยาวไปยาวไปยาวไปโอเคดอกแรกก็บอกกันไปก่อนนะครับผมไปต่อไปต่อไปต่อโอเคได้เคต่อนะครับผมเฮ้ยมีต่อไหมโอ้โหไม่ได้ต่อนะยาวไปเรื่อยๆไปต่อเรื่อยเรื่อยๆไปยาวไปยาวไปโอเคได้เคไปก่อนเฮ้ยมีต่อไหมโอ้โหคิวแม่งทั้งแถวเลยโอ้โหอย่างเซ็งนะฮะโอเคดอกนี้ได้เหรียญไปปุ๊บ ยังไงสิฮึบอือได้ A มาต่อบล็อกเข้าไปนะฮะโอ้โหตอนนี้คูณเจ็ดไปแล้ว ฮึบโอ้โห หยุดไปที่คูณเก้าก่อนนะครับผมไปต่อนะฮะแรกๆก็สะสมตัวคูณไปก่อนดอกนี้สิบมาเป็นแผงเลยนะได้ไปห้าสิบสี่บาทฮึบโอ้โหได้เจมาต่อหมับเข้าให้ดอกนี้ห้าบาทห้าสิบนะครับผมแล้วไม่มีต่อนะฮะตอนนี้คูณสิบสามไปแล้วนะครับผมไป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 อือเบ้านะฮะ ไปต่อไปต่อไปต่อโอเคได้เคแน่ๆนะดอกนี้นะฮึบ ลงมาต่อยังไงสิ โอ้โหได้เหรียญไปบล็อกเข้าไปดอกนี้เก้าสิบบาทนะครับผมฮึบแล้วเคมาต่อเบาๆไปนะสามสิบสี่บาท แม่เอ๋ยแล้วมันก็หยุดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะดอกนี้รางวัลก้อนโตมันก็เด้งมาก่อนแล้วโอ้โหไหลไปอย่างสวยๆงามๆกันไปนะฮะยาวไปยาวไปตอนนี้ขึ้นเป็นเมกาแล้วนะครับผมปล่อยไหลกันไปไล่ไปสองร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมไปต่อนะฮะไปต่อเฮ้บ โอเคเคมาก่อนนะครับผม สิบมาไหมสิบ อือไม่มานะเจก็ไม่ได้ เฮ้ย ยาวไปยาวไปเฮ้บ โอ้โห แม่เอ๋ย ได้ไปเท่าไหร่นะฮะได้ไปสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมสำหรับรอบนี้ไปกันต่อเพิ่ม bet กันไปนะฮะลุ้นกันไปที่ bet รอบละสามสิบกันเลยทีเดียวนะฮะอย่าไปโอเคได้เหรียญมาแล้วนะครับผมมีต่อไหม scatter จะเข้าเลยหรือเปล่าเฮ้อฮึบฮึบฮึบยังไม่เข้าได้ Q ไปต่อนะครับผมโอ้โหแล้วยังได้ลุ้นอีกสองช่องมาไหม scatter ฮึบฮึบยังไม่มานะแม่เอ๋ยลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำอย่าไปต่ออย่าไปต่ออย่าไปต่อฮึบโอเคเหรียญมา เลย ลงมาแบบงงๆอะไรวันนี้โอ้โหอยากชอบเลยแบบนี้นะฮะได้ไปเท่าไหร่นะฮะ โอ้ย สิบเอ็ดคูณสามนะครับผมโอ้โหอย่างสวยยาวไปยาวไปโอเคนะได้เจมาก่อนฮึบ แม่ ยาวไปเลยยาวไปเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงโอเคได้เจไปอีกแล้วนะครับผมฮึบเข้ามา ต่อไหมโอ้โหไม่ได้ต่อนะขอไล่ๆหน่อยลูกเอ้ย เออสิบมา มีต่อไหมมีต่อไหมต่อจากสิบได้ไปยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะ เออเอมาต่อบล็อกไปดอกนี้เก้าสิบบาทนะครับผมเฮิบ แหม่ ไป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 โอ้โหว้าวนะฮะเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูก เออเหรียญมา มับเขาให้ดอกนี้สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับผมเฮ้ยแล้วเคมาต่อชุดใหญ่เจ็ดสิบสองโอ้โหดอกนี้เข้าไปพันหนึ่งอย่าเคเอาเลือกจัดนะดอกเดียวซัดมาพันหนึ่งโอ้โหแตกงานนี้มีแตกแตกแน่นอนนะฮะ อย่าไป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 โอ้โหแตกกระจุยลุยกระจายนะครับผมแม่เอ๋ยซัดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเอ๋ยพันห้าไปดินะฮะอย่าไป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 เฮ้บ โอ้โหไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้บได้เหรียญไปเบาๆไปนะฮะร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ลงมาโอ้โหได้สปริงคืนสองทีอย่างสวยเลยแบบนี้แม่เอ๋ยเฮ้บเฮ้บไปนะฮะได้ลุ้นกันต่อคูณยี่สิบสองอยู่ตอนนี้ ได้เจกับเคไปบล็อกไปดอกนี้หกร้อยหกสิบครับผมโอ้โหอะไรบ้างนี่ได้เจมาต่อบล็อกเข้าไปแล้ววายเข้าด้วยนะแบบนี้ อย่างสวยได้เคกับเหรียญมาโอ้โหดอกนี้มาอีกพันสามเอาเลือกจัดนะ ของจริงโอ้โหอย่างชอบเลยนะครับผมแม่เอ๋ยไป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 นะฮะคุณไปจบไปที่เท่าไหร่นะครับผมเงินรางวัลรอบนี้แม่เอ๋ย หนักจริงนะฮะ โอ้โห ไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปเรื่อยแม่ อยากชอบเลยปล่อยไหลก็ได้เห็นเลยนะได้ไปสองพันนะครับผมโอ้โห เพลินๆเลยเพลินๆเลย อืม อย่าไปเฮ้บสิบมาเบาๆก่อนบล็อกไปดอกนี้สี่สิบหกบาทเฮ้บแหม่ไม่มีต่อนะ เฮ้บ โอ้โหว้าวนะฮะทีสุดท้ายว่าไงสิ โอ้โหว้าวนะครับผม แหม่ สบายๆไปนะเข้ารอบนี้โอ้โหได้ไปสามพันเก้าผมว่าผมพอเลยดีกว่านะผมไปถอนตั้งก่อนดีกว่านะผมกลัวมันดูดคืนหมดนะก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวใครที่อยากลองนะเรามีลิงก์ทางเข้าไว้นะฮะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ใครที่รู้ไม่รู้เอ้ยลิ้นพันไกลหมดใครที่ไม่รู้วิธีสมัครนะเดี๋ยวเรามีวิธีสมัครให้ดูกันต่อแล้วกันปาไปดูวิธีสมัครกัน ลุย แว็บ อ่านี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟาไซแปดแปดห้าก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่หนึ่งนะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปสิบหลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาสี่หลักนะก็เราก็กรอกรหัส โอ ที พี จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผมสี่หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบนี่ฮะขั้นตอนที่สามนะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ